ใกล้จะถึงวันหยุดยาวปีใหม่แล้วนะคะ ปกติเนี่ยเหมียวจะไปที่เชียงใหม่เนี่ยทุกๆปีเลยนะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ไปก็เลยขอเก็บภาพบรรยากาศของปีที่แล้วมาแชร์ทุกคนดูกัน เหมียวได้ไปพักที่ไร่สายหมอกม่อนแจ่มนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็นี่เลยโดมที่เหมียวพักจะเป็นโดมที่ 3 นะคะ เขาก็จะมีแบบลานเอาไว้แบบชมวิว แล้วก็นั่งกินหมูกระทะตรงนี้เป็นของเราเองเลยนะคะ คือแบบได้ชมพระอาทิตย์ตกเย็นด้วย คือแบบมันดีมากค่ะทุกคน มารีวิวโดมด้านในของเรากันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่เลยก็กว้างใหญ่ประมาณนึงนะคะ ติดอย่างเดียวติดแค่โทนสีที่เหมียวแบบอาจจะไม่ได้ชอบโทนสีนี้สักเท่าไหร่แต่ถ้าพูดถึงในบรรยากาศโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคเลยก็สะอาดภายในห้องสามารถชมวิวบ้านนอกแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนเช้าๆเนี่ยเราตื่นเช้ามาก็สามารถเห็นวิว ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำภายในตัวของเราเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยมีลานกางเต็นท์เนาะเขาก็จะมีเป็นห้องน้ำรวมด้วย แต่ว่าเนี้ยเป็นห้องน้ำส่วนตัว ตกเย็นมาก็มาชมบรรยากาศแล้วก็นั่งกินหมูกระทะนะคะ ที่เนี่ยคือบรรยากาศดีมาก แล้วตอนยามค่ำคืนเนี่ยค่ะ เขาจะเงียบสงบเลยนะคะ ทุกคน แต่ใครที่แบบหนาวมากๆนะคะ ก็นี่เลยจ้ะแย่งกันผิงไฟกันไปเลยนะคะ ก็ใครที่มีโรคประจำตัวก็ให้กินยาแก้หวัดมาด้วยนะคะ แล้วก็ตอนเช้านี่เลยเขาก็จะมีอาหารเช้าให้กินแบบนี้เลย ใครได้มีโอกาสไปที่เชียงใหม่นะคะ เหมียวแนะนำที่ไร่สายหมอกเลยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ บรรยากาศดีมาก
ที่เที่ยวเชียงใหม่ยังไม่หมดนะคะ ฝากติดตามเอาไว้ด้วย